ผมจำเป็นต้องเขียนเรื่องนี้ออกมา ต้องเอามันออกจากหัว และเล่าให้พวกคุณฟัง เพราะผมรู้สึกเหมือนว่าผมกำลังจะเสียสติ และที่สำคัญ ผมต้องเตือนคนอื่น ผมเป็นนักเดินป่าที่มีประสบการณ์ ไม่ใช่พวกนักผจญภัยที่ยึดติดแต่เส้นทางลาดยาง ที่มีป้ายบอกทางอย่างชัดเจน ผมชอบป่าลึก สถานที่ที่คุณเดินได้ทั้งวันโดยที่ไม่เจอใครเลย และในตอนที่ผมมีวันหยุดยาว ผมจึงตัดสินใจที่จะลองเส้นทางที่มันห่างไกลออกไป ในโซนป่าอนุรักษ์ที่อยู่ห่างจากบ้านไม่กี่ชั่วโมง แผนของผมนั้นง่ายๆ คือเดินลึกเข้าไป ห้าถึงหก ไมล์ หาแคมป์ที่เหมาะสม พักสักหนึ่งคืน แล้วก็เดินกลับไปในวันถัดไป มันเป็นเรื่องปกติสำหรับผม บรรยากาศของการเดินทางในวันนั้น ทุกอย่างมันช่างสวยงาม อากาศสดชื่น ท่ามกลางท้องฟ้าที่ไร้เมฆ ดวงอาทิตย์ปลายฤดูใบไม้ผลิได้เรืองแสงสีทองยาวผ่านยอดไม้ เสียงเดียวที่ได้ยิน คือเสียงของการเหยียบใบไม้แห้งที่ใต้รองเท้า เสียงนกกระจอกไกลๆ เสียงลมพัดผ่านต้นไม้ นี่แหละคือเหตุผลที่ผมรักการเดินป่า ความสมบูรณ์แบบ ความรู้สึก หลุดพ้นจากเสียงรบกวนของโลกใบนี้ หลังจากเดินอย่างต่อเนื่องมาหลายชั่วโมง ผมก็เริ่มมองหาสถานที่ตั้งแคมป์ตามปกติ ต้องหาพื้นที่ที่มันราบพอสมควร และไม่ไกลเส้นทางมากนัก และถ้ามีน้ำใกล้ๆ ก็จะยิ่งดี แล้วผมก็เจอมัน มันไม่ใช่แค่จุดที่ดี แต่มันสมบูรณ์แบบ สมบูรณ์แบบอย่างผิดธรรมชาติ ผมได้ก้าวเดินออกจากเส้นทางหลัก ผลักพุ่มเฟิร์นออกไป แล้วก็เจอลานโล่งที่อธิบายได้เพียงคำเดียวว่า มันงดงาม งดงามราวกับเทพนิยาย มันเป็นวงกลมสมบูรณ์แบบ เส้นผ่าศูนย์กลางราว สี่สิบ ฟุต พื้นดินมันถูกปกคลุมไปด้วยหญ้าสีเขียวสด ราวกับถูกตัดแต่งอย่างพิถีพิถัน ไม่ใช่ผืนป่าธรรมดาเลย และต้นไม้ พวกมันเรียงกันเป็นวงกลมสมบูรณ์ รอบพื้นที่โล่ง โอ๊กและสนอายุนับร้อยปีเบียดบ่ากันแน่น กิ่งไม้สานทับกันเป็นโดม ปล่อยให้วงกลมในป่า เปิดโล่งสู่ท้องฟ้าที่มีเพียงจุดเดียว สมองส่วนเล็กๆของผม รับรู้ได้ถึงความประหลาดนี้ ลานป่ามันไม่ควรสมมาตรกันขนาดนี้ หญ้าก็ไม่ควรเรียบ เนียนราวกับสนามหญ้า แต่ ความรู้สึกโดยรวมคือ ความโชคดีและความปลอดภัย ราวกับ ได้รับมันมาเป็นของขวัญ เป็นห้องส่วนตัวจากผืนป่าของผม ผมปัดความไม่สบายใจออก โทษว่า มันเป็นความระแวงแบบคนเมือง เพราะ ผมเจอสถานที่ที่ตั้งแคมป์ที่สุดเท่าที่เคยมีมาแล้ว ผมวางสัมภาระลงด้วยความโล่งอก แล้วก็เริ่มจัดการ เต็นท์มันกางได้ง่ายๆ หมุดปักลงพื้นดินนุ่ม อย่างสมบูรณ์แบบ ผมเก็บกิ่งไม้จากรอบๆมาทำกองไฟกองเล็กๆตรงกลางลานโล่งไม่นาน ไฟก็กระพริบไหวอุ่นขึ้นมา ขับไล่ความหนาวเย็นในค่ำคืน ผมทำอาหารง่ายๆเป็นพริกอบแห้งผมนั่งลงบนท่อนไม้ และมองเปลวไฟ ที่มันกำลังเต้นระบำอยู่ ในขณะที่พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไป มันได้ทิ้งแสงสีส้มและม่วงอ่อนผ่านปลายยอดไม้ไป นี่แหละผมคิดอยู่ในใจ นี่แหละคือความสมบูรณ์แบบ ความหมายทั้งหมดมันอยู่ตรงหน้านี้เอง เมื่อความมืดได้ปกคลุมเข้ามา ป่าก็ได้เปลี่ยนไป เหมือนอย่างทุกครั้ง ที่มันเป็น ป่าที่คุ้นเคยในยามกลางวัน กลับกลายเป็นสถานที่ประหลาด เต็มไปด้วยเงา และการเคลื่อนไหวที่มองไม่เห็น แต่ ผมก็ยังรู้สึกอบอุ่น อยู่ในวงของแสงไฟเล็กๆของแสงไฟ ที่แสนสบาย และ ผมรู้สึกปลอดภัย หลังจากเก็บกวาดอุปกรณ์ทำอาหารทั้งหมด ผมก็เริ่มดับไฟ ให้แน่ใจว่า มันไม่มีถ่านที่คุกรุ่นเหลืออยู่ แล้วจึงคลานเข้าไปในเต็นท์ ผมรูดซิปปิดปากทางเข้าและมุดเข้าไปในถุงนอน และ พยายามที่จะข่มตานอน และตอนนั้นเอง ความสมบูรณ์แบบ ก็เริ่มพังทลาย มันเริ่มจากความรู้สึก ความรู้สึก ที่แปลกประหลาด แผ่วเบาออกมาจากพื้นใต้ตัวผม ราวกับว่า มันมีการเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆ แทบที่ไม่อาจรับรู้ได้อยู่ใต้ถุงนอน มันให้ความรู้สึกเหมือนกับ แมลง แมลงจำนวนมาก กำลังเคลื่อนไหวอยู่ ใต้เต็นท์ที่ผมอยู่ ความรู้สึกเสียวซานคลานเข้าไปทั่วทั้งตัว ผม พยายามที่จะไม่สนใจ ผมอยู่ในป่านี่นะ ย่อมต้องมีแมลงอยู่แล้ว ผมดึงถุงนอนเข้ามาแนบชิดกับตัว หลับตาลง และฟังเสียงเบาๆยามค่ำคืน แต่ ก็ไม่อาจข่มตาหลับได้ ความรู้สึกนั้นยังคงอยู่ การเคลื่อนไหวเล็กน้อย เหมือนบางสิ่งไต่ไปทั่วแผ่นหลังของผม มันไม่เจ็บ ไม่ได้ทำอันตราย แต่มันผิดปกติ แล้วเสียงก็เริ่มดังขึ้น มันมาจากนอกเต็นท์ มันมาจากแถบต้นไม้ที่ล้อมรอบลานโล่ง เสียงกิ่งไม้หักเบาๆ เสียงใบไม้แห้งเสียดสีกัน ตอนแรกผมคิดว่าอาจจะเป็นสัตว์ อาจจะเป็นกวาง หรือไม่ก็แรคคูน แต่เสียงนั้นมันสม่ำเสมอเกินไป มันฟังดูเหมือนกำลังมีบางสิ่งเคลื่อนไหวไปรอบๆ ในวงกลมที่ผมกำลังนอนอยู่ในความมืด หัวใจผมเต้นเร็วขึ้นเล็กน้อย ผมพยายามที่จะนิ่งให้มากที่สุด เอียงหูฟังไปในความมืด และจากนั้นผมก็เห็นเงา เต็นท์ของผมมันทำมาจากไนลอนสีอ่อน แสงจันทร์ได้ส่องเข้ามา ทำให้เกิดเงากิ่งไม้สายสวายอย่างน่าพิศวง ผนังของเต็นท์ผมมองไปที่พวกมัน พยายามทำใจให้สงบลง มันก็แค่ลมเท่านั้น ผมบอกตัวเอง ลมพัดให้กิ่งไม้เคลื่อนไหว แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีลมเลย อากาศมันนิ่งสนิท ถึงอย่างนั้น เงาบนเต็นท์กลับเคลื่อนไหว มันไม่ใช่แค่การส่ายไปมา แต่มันคือการเคลื่อนไหวอย่างตั้งใจ เงาเหล่านั้นเรียวยาว คล้ายเงานิ้วมือ และมันกำลังลูบไล้ไปทั่วผืนผ้าใบของเต็นท์ ผมเห็นมันเลื่อนขึ้นไปตามผนัง ลากตามแนวตะเข็บ ราวกับนิ้วมือแปลกปลอม มันกำลังสำรวจเต็นท์ผมอยู่ ผมสะดุ้งลุกขึ้นพรวด หายใจติดขัด คว้าไฟฉายแรงสูงจากช่องตะข่ายข้างตัว มือสั่นระลิก ผมเปิดมันทันที แสงสว่างพุ่งไปยังผนังของเต็นท์ เงาพวกนั้นได้หายไปในแสงจ้า ผมกวาดไฟฉายไปรอบๆ ภายในเต็นท์มันว่างเปล่า มีเพียงแค่ผม ข้าวของ และหัวใจของผมที่มันกำลังเต้นโครมคราม ผมดับไฟลง เงานิ้วมือ มันก็กลับมาอีกครั้ง ลูบไล้ไปตามผืนผ้าบางนั้น ตอนนี้ผมได้พบกับความหวาดกลัวอย่างแท้จริง ความรู้สึกมันมาจากพื้นด้านล่าง มันรุนแรงขึ้น มันไม่ใช่แค่การกระตุก หรือการกระดิกเล็กน้อยอีกต่อไป แต่ มันเร็วขึ้น จงใจมากขึ้น เหมือนกับเข็มนับพัน ที่จิ้มแทงทะลุผืนเต็นท์ขึ้นมา ผมลนลานคว้าไฟฉายขึ้นมาอีกครั้ง มือเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อ ก่อนจะส่องลำแสงไปที่พื้นเต็นท์ข้างถุงนอน แล้ว ผมก็เห็นมัน หญ้า มันแทงทะลุขึ้นมา ยอดหญ้าเรียวเล็กนับสิบเซน โผล่ทะลุผ้าไนล่อนหนาของพื้นเต็นท์ขึ้นมา ตั้งชันสูงประมาณครึ่งนิ้ว ราวกับ แปลงหญ้ามันเพิ่งงอกใหม่ แต่สิ่งเลวร้ายกว่านั้นคือ มันกำลังขยับ มันแกว่งไปมาอย่างพร้อมเพรียง อย่างน่าหวาดกลัว ราวกับว่า มันกำลังเคลื่อนไหว ตามจังหวะราวกับว่ามันเป็นสิ่งต้องสาป ความสม่ำเสมอของมัน นั้นราวกับการสะกดจิต ทั้งหมด นี่มันไม่ใช่หญ้า แต่เป็น บางสิ่งเส้นขนเส้นหนวด ฟันเล็กๆพวกมันกำลังสำรวจภายในเต็นท์ พวกมันกำลังหาผม ผมกรีดร้องออกมา มือสั่น จนซิปเต็นท์มันแทบไม่ขยับ เสียงรูดซิปได้ดังขึ้นในความเงียบ ผมพุ่งออกไปจากเต็นท์ ลุกขึ้นยืนกลางลานกว้างหมุนไฟฉายไปรอบๆตัวอย่างบ้าคลั่ง รอบข้างนั้นเงียบงัน ไม่มีอะไร นอกจากแถบต้นไม้สูงที่ตั้งตระหง่า ผมแทบไม่อยากจะเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อครู่ มันเป็นเพียงภาพหลอน เป็นสัญลักษณ์ว่าผมได้เสียสติไปแล้ว จนกระทั่ง ผมได้หันไฟฉายกลับไปที่เต็นท์ แล้ว โลกของผม ก็ได้พังทลายอยู่ตรงหน้า กิ่งไม้ที่ผมเห็น ไม่ได้งอกมาจากต้นไม้ มัน งอกมาจากพื้นดิน รากไม้ดำหนานับสิบสิบเซน สีคล้ำดุจดินเปียกชื้นพุ่งขึ้นมาจากหญ้า พวกมันได้รัดพันรอบเต็นท์ บีบรัดเหมือนงูยักษ์ที่รัดเหยื่อ โครงเต็นท์ที่เคยสมบูรณ์กลับบิดเบี้ยวยุบลงภายใต้แรงบีบของสิ่งนั้น รากไม้ที่หนาแน่น นั้นราวกับเป็นเส้นใหญ่แฝงไปด้วยกล้ามเนื้อและ ผมมั่นใจว่า ผมเห็นมันเต้นเป็นจังหวะอย่างช้าๆ เหมือน ชีพจรสีดำของสิ่งมีชีวิต มันกำลังดึงเต็นท์ให้จมลงไปในผืนดินที่อ่อนนุ่ม ดินที่กำลังเปิดออก มันดูเหมือนว่าเต็นท์ของผม กำลังถูกกิน มันถูกย่อยสลาย และในห้วงวินาทีแห่งความสยองนั้น มัน ก็ได้ทำลายจิตวิญญาณของผมไปในทันที ผมไม่ทันได้คิดอะไร ไม่ได้หยิบกระเป๋า ไม่ได้พยายามจะเอาอุปกรณ์ราคาแพงของตัวเอง โทรศัพท์ กระเป๋าสตางค์ทุกอย่างยังอยู่ในเต็นท์ เต็นท์ที่กำลังถูกพื้นดินกิน สิ่งเดียวที่ผมยังเหลืออยู่ก็คือ ไฟฉายที่มีอยู่ในมือ และเสื้อผ้าที่สวมอยู่บนตัว ผมวิ่ง ผมพุ่งตรงไปในช่องว่างของต้นไม้ ที่นำกลับไปสู่เส้นทาง ผมกระแทกเท้าลงบนพื้นดินที่มีชีวิต ทุกก้าวเหมือนถูกแรงดูดเหนี่ยวรั้งเอาไว้ แต่ผมก็ฝืนพุ่งตัว ทะลุพุ่มเฟิร์นออกไป จนถึงทางที่เป็นดินแข็ง และไม่หันกลับไปมองมัน การวิ่งฝ่าป่าเป็นเพียงภาพเลือนลางของสัญชาตญาณดิบแห่งความตื่นตระหนก ลำแสงไฟฉายกระตุกไปมา และสั่นสะท้าน เผยภาพสไลด์ชวนสยองไปตามลำของต้นไม้สีดำที่สูงชะลูด รากไม้ที่บิดเบี้ยว และเงามืดที่ดำสนิท ทุกเสียงใบไม้ไหว ผมนึกว่าสิ่งนั้นกำลังตามมา ทุกเงามืด ผมนึกว่ามันคือปากที่กำลังอ้าขนาดใหญ่ของมัน ผมวิ่งจนปอดร้อนระอุ จนขาไร้เรี่ยวแรง จนร้องไห้สะอึก หอบหายใจอย่างบ้าคลั่ง และในที่สุด ผมก็เห็นมัน แสงสะท้อนวาบเล็กๆ ผ่านต้นไม้ รถของผม สิ่งประดิษฐ์ที่มนุษย์คุ้นเคย และนั่นคือสิ่งที่งดงามที่สุดที่ผมเคยเห็นมัน ผมพุ่งทะลุออกจากป่า เข้าสู่ลานจอดรถอย่างรวดเร็ว มือสั่น จนกว่าผมจะล้วงกุญแจมาได้ ต้องพยายามไปถึงเกือบสามครั้ง ผมกระโจนขึ้นรถไปที่เบาะคนขับ ปิดประตูดังสนั่น แล้วรีบล็อกประตู นั่งหายใจหอบอย่างรุนแรงอยู่ครู่หนึ่ง ฟังเสียงลมหายใจของตัวเองที่กระทบปอดอย่างบ้าคลั่ง ก่อนที่จะบิดกุญแจ เครื่องยนต์ได้คำรามขึ้น เสียงนั้นมันช่างงดงามเหลือเกิน เสียงของความศิวิไลและการหลบหนี ผมไม่หันกลับไปมองมันอีก ขับยาวไปทั้งคืน อะดรีนาลีนไหลทะลักอย่างไม่หยุด จนกระทั่งพระอาทิตย์ขึ้น และผมอยู่ห่างออกไปหลายร้อยไมล์ ตอนนี้ผมคิดว่าผมปลอดภัยแล้ว ผมอยู่ในห้องเช่าถูกๆ ของโรงแรมเล็กๆ แต่ผมก็ยังไม่ได้โอเค ทุกครั้งที่หลับตา ผมยังเห็นมันอยู่ หญ้าที่กระดุกกระดิก รากไม้สีดำที่เต้นเป็นจังหวะ เต็นท์ของผมที่บิดงอ และจมหายไปในพื้นดิน ผมคิดว่าลานโล่งนั้น มันไม่ใช่ลานโล่ง แต่มันคือสิ่งมีชีวิต หญ้าที่อ่อนนุ่มก็ไม่ใช่หญ้า มันคือเหยื่อล่อ มันคือเนื้อเยื่อที่บุปากกว้าง วงกลมรอบต้นไม้รอบๆ นั่นก็ไม่ใช่กำแพงป้องกัน มันคือขอบของกราม ผมได้กางเต็นท์อย่างเต็มใจบนป่าของมัน สวัสดีครับ Creepy Story นะครับ โอ้โห หายไปเกือบเดือนอีกแล้วเนาะ มันมีเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมทำไว้แล้วรู้สึกว่า มันน่าเบื่อไป และมันไม่น่าสนุกเท่าไหร่ ก็เลยมาทำคลิปนี้แทน ช่วงนี้ก็ว่างรัวๆนะครับ แต่ว่าก็ จัดการเวลาตัวเองไม่ดีเท่าไหร่แล้วทำให้ เวลาเสียเปล่าไป ล่าสุด โปรเจกต์ก็แตกไปอีกรอบนะครับ ทำไม่ทันไม่ได้มาอัพคลิปอย่างสม่ำเสมอ เป็นความผิดของตัวเองเลยเต็มๆอันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะมีอีกคลิปนะครับ จะไม่บอกว่าตัวเองขยันเด็ดขาด แตกพ่ายทุกครั้งแพ้ภัยตัวเอง แล้ว ถ้าพรุ่งนี้มีคลิปมาหรือวันอาทิตย์ก็ เจอกันนะครับ บ๊ายบาย